ที่ Banpong สถานี Banpong รถไฟมีความประสงค์จะขึ้นลงที่ Banpong ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับ รถจอดเทียบชานชาลาที่ 1 ครับ รถด่วนขบวนที่ 85 นะครับ ต้นทางกรุงเทพสุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ รถด่วนขบวนที่ 85 นะครับ ออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีราชบุรี เพชรบุรี หัวหิน เป็นสถานีลำดับต่อไปครับ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ